รวมมาให้ทุกภาคเลยเมื่อกี้
ค่ะนะคะชมบรรยากาศกันแบบ อิ่มหนำสำราญไม่ดิฉันเป็นอะไรคะเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะคุณแลกกับผมก็ได้นะฮะ
ทีมงานดูแลหน่อยนะคะ
ครับผมซึ่งเนี่ยแหละเป็นการแสดงจากน้องๆนะครับตั้งแต่ม.1
ค่ะ ค่ะ
ม.2 ม.3 ม.5 แล้วก็ม
ค่ะ
.6 นะฮะที่ซุ่มซ้อมกันมา
ค่ะ ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบอีกเหรอโอ้โห
บอกว่างานเนี่ยเรายาวจริงๆจัดเต็มจัดหนักนะคะ
โอ้ ครับ
การแสดงต่อไปค่ะเป็นคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองงานตรีทศวรรษวิวัฒน์สวนรังสิตนะคะโดยไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นน้องๆนักเรียนที่นี่แหละนะคะคุ้นชื่อกันอย่างดีเขาเป็นไอดอลของโรงเรียนแล้วก็ไอดอลของวงการด้วย
โอ้โห ครับ ครับ ครับผม
น้องเกรซโลดชาญชัยกุลค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 SKR 27 เถลิงราชกษัตรานะคะน้องเป็นอดีตไอดอล
โอ้
วง Last Idol Thailand นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลศิลปะ
ครับผม
เหรียญทองของโรงเรียนสวนกุหลาบสิทธิ์ด้วย
ครับเพิ่งผ่านมานี่เองได้เหรียญทองเลยโอ้โห
เก่งมากๆค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
นี่คุณพ่อเหรอคะ
ๆไม่ใช่
ไป
นะครับผมไปนะครับผมอ่ะพร้อมหรือยังน้องเกรซน่าจะพร้อมแล้วแหละนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเสียงปรบมือดังให้กับน้องเกรซ
เอาดู ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเกรซค่ะ SK 27 ค่ะ มาสนุกไปด้วยกันนะคะทุกคน Enjoy ค่ะ
ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน จะจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีจะว่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าหากไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มี น ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆและหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ขอเสียงคนลืมรักแรกไม่ได้หน่อยได้ไหมคะ รักแรกมันลืมยากเนาะทุกคน รู้ไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสได้รักเธอใหม่จะกอดเธอไว้ ไม่ปล่อยเธอให้หายไป ไกล รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆและหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียงได้คิดถึง เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆและหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน เรายังอยู่ด้วยกันต่ออีกยาวๆค่ะมาฟินแล้วมาอินไปด้วยกันยาวๆครับผม มา จากวันนั้น ก็นาน เป็นนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงนึกถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะแน่นเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ผิดกับเขากี่ครั้ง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 ที่สอนเธอไว้ แม้จะเหลือเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ ทั้งคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ใจ เคยจำไม่เคยฟังใจบอกใจ อย่าทำใครให้เจ็บช้ำควรที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆไม่ได้ร่ำร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ในโชคชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของ นาทีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ มีใครยังสลักชื่อใรสักคนไว้ในใจอยู่บ้างไหมคะทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วอะ แอบนัดพบเจอกับเธอกลางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ไม่ยอมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอ ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ คิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรู้ดีว่าคงไม่ขอบคุณค่ะวันพบเธอ ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ